สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมุทรสงครามนิวส์ ข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์
วันอังคารที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นางระพีพรรณ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม และเจ้าหน้าที่ในสังกัด ร่วมรณรงค์สวมใส่ผ้าไทยและผ้าพื้นเมือง ทุกวันอังคารและวันศุกร์ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 วันพฤหัสบดีที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 13:30 น.นางระพีพรรณ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม มอบหมายให้ นางสุภาพร พวงเดช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมกับคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน จังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อเตรียมความพร้อมในการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางบกและทางน้ำ ช่วงเทศกาลปีใหม่ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ณ ห้องประชุมแม่กลองชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม โดยมี นายสุพจน์ ยศสิงห์คำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานในการประชุม วันศุกร์ที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 11 นาฬิกา นางระพีพรรณ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดสมุทรสงคราม ได้มอบหมายให้พนักงานตรวจแรงงานดำเนินการรับคำร้องทุกข์คล.7 ให้แก่ลูกจ้างจำนวน 1 ราย กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้างในวันทำงาน ค่าจ้างในวันลาป่วย และเงินประกันการทำงาน พนักงานตรวจแรงงานจึงได้ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป และเวลา 13 นาฬิกา มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ออกตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการศูนย์โควิด-19 เพื่อลดความเสี่ยงในพื้นที่ชุมชนตำบลบางแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม
สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เพจ Facebook YouTube และเว็บไซต์สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม สอบถามเพิ่มเติมโทร 034 711 899 ค่ะ